อันไหนเนี่ยอันละอันแรก
ไอ้นั่นมาอย่างวะ
ไอ้ที่กูบอกให้รอกูโอ้โหดีนะมาทัน
เอาเร็วๆหมดเวลาแล้ว
อ้าว บอกตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย วาดรูปแค่นี้มันตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรเนี่ย ทุเรศมากเลยใครวาด
กูวาดได้เชี่ยมากเลยควย
วาดเฮียจริงปะน่ะ
ศิลปะเกรดสี่อะ
มันวาดยังไงอ่ะ
นี่ไงสัส ตอนแรกจะวาดแบบมันทุเรศเกินเลยไม่วาดดีกว่าเห็นไหมถูกด้วย
โอ้โห เต็มสระอีมั้งบน
พุซี่
แมวแมวแมว
เขาชื่อพุซี่ เดี๋ยวอะไรชื่อพุซี่
โอ้ชิบหายแล้ว
นี่ไง
มังกรด้วย
เฮ้ย แต่มันถูกนะเว้ยกูดูออกว่าเป็นเฮีย
เออมันถูกแล้วเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
กูบอกแล้วศิลปะเกรดสี่
ไม่ดีไอ้สัส
ไอพีทไวเตอร์
ไม่เหมือนเฮียเลย เฮีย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 
เฮียเฮียเฮีย
save ไปดิ
เรียกว่าละ
โอ้ย นี่ทำไมมีแต่เฮียวะเฮียขึ้นบ้าน
เออเนี่ย
อุ้ยไม่เล่นไม่งละ
เฮียขึ้นบ้าน
จิ้งจก
จบ
ก็มันสีน้ำตาล
จบ เหมือนตัวใหญ่อย่างนี้
มากกว่า
กลายเป็นจิ้งจก
มันเหมือนไอ้ที่มันอยู่ในเรื่องโดเรมอน
ฮะ ตัวอะไร
ไอ้ไดโนเสาร์อ่ะ
เออ
ที่เออไดโนเสาร์ตัวสีส้ม
โอ้โห อันนี้
เปโกะ
ไดโนเสาร์เป็นบริโอหรือเปล่า
อ่าเปโกะ เปโกะเวอร์ชันอะไรไม่รู้
ตู่ลิฟต์เหี้ยอะไร
หวยเออ
ควาย
กูว่าแล้ว กูทิวลิป
ตู่ลิฟต์
ตู่
ตู่ลิฟต์
ตู่ลิป
จินตนาการมึงเนาะไอ้สัส
ตู่ลิปเลย
ป่าเหี้ย
สุดท้ายก็ทายถูกเว้ยเออ
แล้ว แล้วกูผิดตรงไหนเออใช่ไหม
ตู่ลิฟต์เหี้ยอะไรนะ แล้วดูมัน
เยี่ยมเลย
อกหักรักแรก
ลงสีก็ไม่หมด
หักกับหินหินมันหินแล้วน่ะ
ก็ไม่รู้มันเป็นสีเทาๆอ่ะ
กูสาวว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งหารูปก่อน
หา
อ่ะได้ได้ได้
ฮะอันนี้เวอร์ชั่นอะไรเนี่ย
แต่กูพูดจริงนะว่าแบบตายแล้วกูแบบความคิดสร้างสรรค์มาก
เนี่ยน้องออฟ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง
เวอร์ชั่นแบบวาดรูปเหรอ
ไอ้เหี้ยกูหยุดดูการ์ตูนก่อนเดี๋ยวกูหาก่อนกูหาก่อนจะเปิดไฟด้วย
จำแล้วก็วาดต่อ
อ่าพร้อมเมื่อไหร่บอกนะ